จริงๆแล้วเนี่ยในจังหวัดพะเยาของเราเนี่ยนะคะ
ลุงตู่อยากให้เขาตกเพราะลุงตู่อยากให้เขาเป็นหนี้
ก็ค่อนข้างจะมั่นคงในฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยทั้ง 3เขต
พี่น้องเจ้าเปิ้นเป็นทหารเนี่ยเปิ้นมาปฏิวัติปี 2 ปีเปิ้นเนี่ยรัฐธรรมนูญใหม่เปิ้นก็หลีกออกไป
นะเขต 1 อรุณีชำนาญยา เขต 2 วิสุทธิ์ชัยนรุนแล้วก็เขต 3 ไพโรจน์ตันบรรจงเนี่ยเท่าที่พี่
นี่อยู่เพลินเจ้า จี้นิ้วดาคนนั้นจี้นิ้วว่าคนนี้
โค้งสุดท้ายเนี่ยพรรคมอบหมายให้มาดูแลทั้ง3 เขตเนี่ยนะคะ
นึ่งวันวันอยู่หน้าทีวี 4-5 ปีเด็กเพลินไปหน่อย
ก็เห็นว่ากระแสของพรรคเพื่อไทยยังแน่นแน่นมากๆเลยนะคะแห่เข้าหมู่บ้านในคนแห่ออกมาต้อนรับ
ข้าพเจ้าพี่น้องเจ้ามีโอกาสได้บวชมาเปิ้นว่าคนบ่มีศีล
เด็ดดอกไม้พวงมาลัยเตรียมมาให้เราอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่ เขารอคอยพรรคเพื่อไทยทั้ง3เขตเนี่ยนะคะเรามั่นใจว่า
คนบ่มีศีลก็สำรวมกายวาจาใจเนาะ
เราจะสามารถรักษาแชมป์ของพรรคเพื่อไทยที่นี่ทั้งจังหวัดได้ยกจังหวัดแน่นอนนะคะ
อูไปเลยอันนี้คือลุงตู่นะเจ้า เพราะฉะนั้นปอเตอร์พี่น้องเจ้า
แล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นในเขต 2 นั้นนั่นก็คือ
ลุงตู่อยู่มา 4-5 ปีเขาเป็นหนี้ถึง 6,800,000 ล้านบาทแล้วนะเจ้า
มีการปล่อยข่าวลือว่าวิสุทธิ์ชัยนรุณถูกตัดสิทธิ์แล้ว
ที่สำคัญเกิดจากอย่าง
เราก็เลยต้องไปแห่ต้องไปชี้แจงนะคะประชาชนหลายคนก็
พี่น้อง ขายข้าวประจาง ประเทศไทยมีข้าวอันดับหนึ่งของโลก
สับสนอยู่นะคะดังนั้นก็อยากที่จะ
ประเทศไทยมียางอันดับหนึ่งของโลก
ให้ผู้ที่ปล่อยข่าวเนี่ยได้หยุด
ขายข้าวมาจ้าง ขายยางมาจ้างเจ้า
การปล่อยข่าวลือทำลายกันแบบนี้นะคะ
สมัยนายกทักษิณจำได้ก่อน
ก็อยากให้ประชาชนในเขต 2 อำเภอจุนเชียงคำภูซาง
นายกทักษิณบอกว่าผมจะไม่ขายข้าวขายยางอันนี้คนไทยแม่นมาเจ้า
ได้เข้าใจว่าวิสุทธิ์ชัยนรุณ พรรคเพื่อไทยเบอร์ 4 นี่ยังคงมีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเหมือนเดิมวันที่
แต่ลุงตู่เจ้า วันนี้ เจ้าให้เจ้าสวนขายข้าวขายยางมาได้
24 นี้เลือกวิสุทธิ์เบอร์ 4 ได้เหมือนเดิมในเขต 2 นะคะ
ลุงตู่บอกเพื่อไปขายดาวอังคารบ้านดอกคำใต้มีดาวอังคารไปตังไหนผ่องบอกกันเนาะมีว่าเจ้า
และสำหรับพรรคที่ หวังว่าจะมาชิงแชมป์ ยึดเก้าอี้ของพรรคเพื่อไทย ในจังหวัดพะเยาไม่รู้ว่าจะตั้งเป้ากี่เขตก็ตามดิฉันคิดว่าคงจะเหนื่อยมากนะคะคงไม่น่าจะทำได้สำเร็จนะคะเพราะว่าผลงานของพรรคเพื่อไทยก็ดีมากอยู่แล้ว
มันบ่มีเหมือนคนหลายกว่าเนาะ ลุงตู่อูไปเลยเนี่ยพี่น้องคนบ่มีศีลพี่น้อง เข้าวัดเข้าวาสักเตือนเป็นจะเอียเจ้า
แล้วก็นโยบายก็ดีมากอยู่แล้วนโยบายใหม่ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะราคาข้าวเนี่ย
เพราะฉะนั้น พอขายข้าวก็ได้ขายยางก็ดีพี่น้อง สตางค์หมู่เฮาไปไหนเจ้าแป้งมดแม่นก็
ชาวบ้านชอบใจมากเลยนะคะหอมมะลิตั้งเกวียนละ 17,000 บาทนะคะแล้วก็ยังจะได้
เคยกินตุงอยู่เคยขายข้าวได้เงินหมื่นเคยขายยางได้เงินแสน
หวยบำเหน็จที่กลายเป็นเงินออมอีกอย่างเงี้ยแล้วก็กลายเป็นบำเหน็จในตอน 60 ปีอีกเนี่ย
กล้าขายแข็งๆกับวันปันสองปันถึงได้เนาะ
เป็นสิ่งที่ ประชาชนเชื่อมั่นว่าแก้ปัญหาเศรษฐกิจต้องพรรคเพื่อไทยเท่านั้นนะคะ
แล้ววันนี้เป็นจะได้เจ้า ขายวันปันเหลือวัน
ซึ่งเป็นสิ่งที่ฉันภูมิใจและมั่นใจรวมทั้งเขต
200-300 ขายวันร้อยเหลือวัน10 วันเสา
5 จังหวัดเชียงราย
มันจะไปอยู่ได้อย่างพี่น้องเพราะฉะนั้นวันที่ 24 มีนาเข้าสู่หากลางเลย
พรรคก็มอบหมายให้ไปดูแลในเขต 5 จังหวัดเชียงราย ก็ มั่นใจว่าเราสามารถ
ฝาลุงตู่ไปดาวค้างแม่นมาเจ้า
รักษาแชมป์ได้นะคะ ดังนั้นต้องขอบคุณประชาชนทางภาคเหนือมากๆเลยค่ะ
เจ้าขายข้าวขายยางมาได้
ที่จะ
มาสมควรเป็นนายกเจ้า
ช่วยให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้กับเกษตรกรนะคะขอบคุณมากค่ะ
ต้องเอาคนที่ขายข้าวขายยางได้เต้าอันเข้าประเทศไทยมีข้าวมียาง